สวัสดีจ้าทุกคนเห็นแดดไหมทุกคน แดดร้อนจัดกี่วันละสองสามวัน โอ้ยสามสี่วันแล้วแหละเนาะ ร้อนมากเลยไล่ให้พ่อบ้านลงบ่อ <laughs> ปลาอะไร พูดนะ ได้ปลาอะไร
ปลาปาก
ปลาปากว่าสันดิปลาหยังคือปลาปากเอายกโชว์สูงๆดู
เดี๋ยวดิ เดี๋ยวรุดอีก
<laughs> ปลาอะไรอ่ะ
ตะเพียน
ปลาตะเพียน <laughs> พยายามไม่ลงไปดอกร้อน ปลาปากเพิ่นว่า เอาใส่น้ำก่อน บางอย่างนี่ได้ปลานิลหลุดมือ <laughs> ไล่ให้พ่อบ้านลงบ่อ บ่อหน้าบ้านจ้ะทุกคน แดดร้อนๆก็ดูจะหมานไหมหมานอยู่ดอกปลาเลี้ยง <laughs> แต่ปลาเลี้ยงไม่ได้ให้หัวอาหารแหม บ่มีหัวอาหารให้เกาะกินไอ้ ผักกระเฉดเอาผักกระเฉดมาลงไว้ จักอยู่บ่บูปลาก็ได้ บ่แม่นพวกลักไว้กินหมดแล้วบ่ ดู เจอบ่ เห็นแต่หัวผู้โผล่ผู้โผล่อยู่คนก็ได้ โอ้แดดร้อนอย่างงี้จะเป็นยังไงนี่พักเพิกนี่ ใหม่เลยทุกคนเอ้ยหอมปะยานะงามๆกำลังเขียวๆโดนแดดไปสามวัน วันนี้วันที่สี่แดดแบบโอ้โห แบบทำให้หอมใหม่ได้อะเออ ยามไม่ได้กางลมกางสแลมให้เนาะไม่ได้ติดสแลมเพิ่งจะไปกางเอาสแลมหรือเอาสแลมบ่อในแดงไปกาง ไม่ทันแล้วเดี๋ยวปลูกใหม่เนาะเดี๋ยวเอาเดี๋ยวไปถอนมา อ่าทำ สมผักกาดไอ้สมผักกาดเพราะว่า สมหอมขั้นหัวขั้นต้นหอม ทำสมผักดอง ยังไม่ได้ลงมือ อ้าวได้ตัวเดียวหนึ่งบ่ <laughs> ปลาหยัง มันมีปลา ปลาเม่นหรือปลาแรดนั่นแหละทุกคน แต่ว่ามันยังไม่ใหญ่เนาะก็เลย ปล่อยอันนั้นกับปลาอะไรนั่น ปลาตะเพียน ปลาตะเพียนก็ยังน้อยอยู่เลย อยาก อยากได้ปลานิลน่ะนะ ได้ปลานิลมาแล้วเด้หลุดมือ หลุดมือทุกคน จะได้กินไหมวันนี้เอา
ปลาตะเพียนรุดมือเอ้ย วน
ร้อนปะยาอยู่นั่งอยู่ในกระท่อมนี่ นี่ กระท่อมหน้าบ้านนี่เอง <laughs> ให้พ่อบ้านลงคนเดียว ไม่ไหวโอ้โหแดดเราถ้าเอาโทรศัพท์ลงไปด้วยนี่เนาะ เขาก็จะ หลอนพูดเห็นไหมทุกคน ไหน อ่ะสักหน่อยดู หลุดมือเลยเนาะไม่ได้กินเลยเนาะ เอออ่ะโอเค ได้แล้วสองผุน ได้แล้วสองตัว เดี๋ยวมื้อแลงเราจะไปเอา หมดแดง ได้แล้วสอง เดี๋ยวแมลงปยาจะไปเอาหมดแดง ไม่มีไข่ดอกหมดแดงก็ได้ เอาตัวนั่นแหละ เอาตัวก็กินได้ รอพ่อบ้านสางแห เราก็มาดูหมดดอกมะม่วงก่อน ดอกมะม่วงม่วงไปของปยาไหม เบิ้งเบิ้ง มีกี่กิ่ง สามกิ่งก็มีทั้งสามกิ่ง ดอกทั้งสามกิ่งเลย เดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันว่าจะติดไหม อันนี้คือดอกมะม่วงม่วง <laughs> ลูกเขาจะเป็นสีม่วงเนาะ เดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันอีกทีว่าเขาจะติดไหม มีสามกิ่งก็มีทั้งสามกิ่งเลยดอกออกดอกดกมาก แต่มาลุ้นกันว่าลูกจะติดไหม เพราะว่านี่เป็นปีแรกของเขาที่ออกดอกเนาะ สามกิ่งสามก้าน ถ้าติดมันนี่ก็พอได้กินอยู่เด้ ได้ปลาอะไรอีก โอ้ยปลาตะเพียนอีกแล้วทุกคน คือจะปลาตะเพียนหลายแท้พุ่นดิ สามตัวเลยเด้นั่น อยากได้ปลานิลน่ะนะปลานิลเขาไม่ ไม่ใหญ่เนาะเขาใหญ่ช่า โอ้โอ้หลุดมือ <laughs> โอ้ยหลุดอีกแล้วเนาะไม่ได้กินแล้วเนาะ เอา ยกโอ้โหปลาตะเพียนอีกแล้วทุกคน อะไรจะได้แต่ปลาตะเพียนแท้ บ่อนี่คือจะมีแต่ปลาตะเพียน ป๊าดโธ่ นี่โอ้ เยอะมาก มีแต่ปลาตะเพียนล้วนๆเลย พอพอพอกินแล้วแค่นี้แหละเนาะ พอแล้วเอาไว้วันหลังมั่ง หนึ่งสองสามสี่ปลาตะเพียนล้วนๆปลาขอหน่อยตัวหนึ่งนี่ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้แหละจ้าขอบคุณนะคะสวัสดีจ้าทุกคนเจอกันคลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย ไปไปไป